สวัสดีค่ะนักเรียนป .หก ที่น่ารักทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เนื้อหาของบทนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมคลิปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ความรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนพระมหากษัตริย์นะคะ ก็คือการแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่เราควรยึดถือปฏิบัติ โดยสามารถแสดงออกได้หลายอย่าง เช่น การมีจิตสำนึกต่อชาติ ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ นำหลักการทรงงานและแนวทางพระบรมราโชวาทของพระมหากษัตริย์ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ เอ๊สำหรับเราจะแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างไรนั้น เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ คนไทยนะคะเคารพและเทิดทูนต่อสถาบันหลักที่สำคัญ คือสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ชาวไทยทุกคนนะคะ จึงควรแสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนพระมหากษัตริย์ให้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ เริ่มต้นกันที่การแสดงออกถึงความรักชาตินะคะ ชาติไทยมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน บรรพบุรุษของเรานะคะ ได้สร้างอาณาจักรที่เป็นปึกแผ่นมั่นคง มีเอกราช ให้ชาวไทยทุกคนได้อยู่อาศัยบนพื้นแผ่นดินนี้ ดังนั้นเราจึงต้องแสดงออกถึงความรักชาติ และธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติค่ะ ตัวอย่างการแสดงออกถึงการรักชาตินะคะ อย่างแรกเลย คือการใช้สินค้าไทยนะคะ โดยการเลือกซื้อสินค้า ที่ผลิตในประเทศไทยโดยคนไทย ยอมทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนภายในประเทศ มีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจของชาติเจริญก้าวหน้าค่ะ สองนะคะ การดูแลโบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเคารพกฎระเบียบเมื่อเข้าชมโบราณสถาน และช่วยกันรักษาทำความสะอาดโบราณสถานนั่นเองค่ะ สามนะคะ การรักษาสาธารณสมบัตินะคะ เช่น การรักษาความสะอาดบริเวณทางเท้าถนน และทิ้งขยะลงถังขยะทุกครั้งนั่นเองค่ะ เพียงทำตามสามข้อนี้นะคะ เราก็จะแสดงออกถึงการรักชาติได้อย่างแท้จริงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการยึดมั่นในศาสนา ศาสนานะคะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน หลักธรรมคำสอนของศาสนาเป็นสิ่งที่ควบคุมความประพฤติของมนุษย์ให้กระทำในสิ่งที่ดี ถ้าทุกคนปฏิบัติตามย่อมส่งผลให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นั่นเองนะคะ การปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมด สาม อย่างนะคะ คือ หนึ่ง ปฏิบัติตามหลักคำสอนและเข้าร่วมพิธีกรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือ สอง บำรุงศาสนสถาน สาม แสดงความเคารพต่อศาสนสถานค่ะ ค่ะ สำหรับต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสถาบันสำคัญของไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ในอดีตนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำการปกครอง ประชาชนให้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก ปัจจุบันพระมหากษัตริย์ไทยยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนค่ะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้นะคะ เราจะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยการปฏิบัติตนตามพระราชจริยวัตรนะคะ จริยวัตรหมายถึงหน้าที่ที่พึงปฏิบัติหรือกิริยามารยาทที่ควรประพฤติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือว่าในหลวงในรัชกาลที่เก้านะคะ มีพระราชจริยวัตรอันงดงามที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง เช่น การทรงงาน ทรงดนตรี ทรงรับพระอาคันตุกะ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะ เป็นต้นค่ะ ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยนะคะ การปฏิบัติตนตามพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าทำได้ง่ายๆเลยทั้งหมด สี่ ข้อ วันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้เรียน สี่ ข้อนะคะ คือ หนึ่ง การประหยัด สอง ความพอเพียง สาม มีความรับผิดชอบ และ สี่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละนั่นเองค่ะ